สวัสดีค่ะ ลูกค้าคะตอนนี้มุกอยู่ที่หมู่บ้านปาร์คแอทนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับสวนสยามนะคะ มุกเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องการบ้านที่ทำเลแบบนี้หลังมุมนะคะ ถนนกว้างแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะมุกเอาใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยที่ต้องการบ้านแถวทำเลสวนสยาม ซึ่งทำเลนี้ลูกค้าสอบถามมุกมาทางเพจค่อนข้างเยอะมากๆเลย และที่สำคัญตรงนี้นะคะ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสาขาแฟชั่นนะคะ สถานีแฟชั่น และที่สำคัญด้านหลังของมุกนั่นเองนั่นก็คือแฟชั่นไอแลนด์นะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ ซึ่งมุกมองว่าตอบโจทย์กับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเรานะคะมีการปรับปรุงให้ใหม่ด้วยนะคะ ในบ้านสามารถจอดรถได้1คัน เดี๋ยวรายละเอียดด้านในนะคะเดี๋ยวมุกจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้มุกจะเปลี่ยนแนวคิดนะคะ ลูกค้าสำหรับที่ท่านไหนที่ยังเช่าบ้านอยู่ ยังเช่าคอนโด ยังเช่าแฟลตอยู่ มาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยเพียงแค่ลูกค้าใช้แค่สลิปเงินเดือนนะคะ statement ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ และก็หลาย ๆ หลังที่มุกรีวิวที่มุก present ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของและจับจองกันได้นะคะ หลังนี้นะคะ ตรงนี้ที่มุกอยู่จอดรถได้1คันนะคะ ส่วนฝ้าตรงนี้นะคะสามารถ บังแดดบังฝนได้นะคะ ของเราทำสูงประมาณ 3 เมตรค่ะ หลังคาเป็นเมทัลชีท PU โฟมเนอะแล้วก็ด้านข้างลูกค้าจ๋าตรงนี้มุกกั้นระแนงให้แล้วเรียบร้อย แต่เป็นระแนงโป่งนะคะ ไม่ใช่ระแนงทึบไม่ใช่ระแนงทึบ เป็นลักษณะเหล็กนะคะ เป็นซีซีค่ะ แล้วก็ภายในโรงรถของเราปูกระเบื้องให้ลูกค้าแบบนี้เลยสวยๆค่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นยังไงบ้างคะสวยไหมหลังนี้สีสันค่อนข้างหวานแหววหน่อยนะคะ เป็นออกสีฟ้าๆน้ำทะเลนิดนึงเนาะเดี๋ยวมาด้านในกันค่ะ ตรงที่มุกยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องโถงรับแขกนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งทีวีนอนดูทีวีได้ลูกค้าสามารถติดตั้งโซฟานะคะ จะไว้ฝั่งนี้ก็ได้ไว้ฝั่งนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเห็นไหมคะลูกค้าจ๋ามุกติดปลั๊กไว้ให้แล้ว3จุด1 2ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แล้วก็ ตรงฝ้านะคะมุกทำเป็นฝ้าหลุมให้นะคะ เป็นดาวไลท์สีดวงนะคะ ค่อนข้างสว่างมากเลย แล้วก็ประตูของเราเป็นประตูบานเลื่อนเนาะและมีเหล็กดัดพร้อมกับมุ้งลวดให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ หลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเปล่าๆบ้านโล่งๆเลย ลูกค้าสามารถจัดสรรแต่งบ้านภายในได้เลยตาม step ตามสไตล์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าอยากจะแต่งแบบไหนก็แต่งได้นะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ แต่ว่าหลังนี้บันไดวนทางขวานิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ บันไดค่อนข้างแข็งแรงนะคะ มีราวจับสองข้างเนาะเดี๋ยวมาขยับมาฝั่งด้านในค่ะ ฝั่งตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอทั้งห้องน้ำแล้วก็ครัวเนาะเดี๋ยวเราไปจุดท้ายก่อนแล้วกันเนาะตรงครัวนะคะ มาค่ะตรงครัวนะคะตรงนี้ของมุกนะคะปูกระเบื้องนะคะทำตัวครัวเนี่ยเป็นลักษณะทรงตัว L นะคะความสูงนะคะสูงเหนือเอวมุกมานิดนึงเนาะแล้วก็ตรงนี้ของเราติดตั้ง นี่ นะคะซิงค์ล้างจานนะคะ2หลุมนะคะให้ลูกค้าส่วนตรงนี้จ้าลูกค้าขาอันนี้นะคะเจาะไว้ให้เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากจะใช้เตาแก๊สแบบฝังนะคะอันนี้ทำไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถติดฮูดดูดควันได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จ้าเป็นแท้งน้ำนะคะของเราไฮโซนิดนึงสูงมากนะคะเราตั้งไว้ให้สูงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ปั๊มค่ะเราเอาไว้ด้านล่างสาเหตุว่าทำไมต้องทำทรงนี้คือลูกค้าขาหลังนี้ของเราเราประหยัดเนื้อที่ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานให้เหมาะสมกับในตัวครัวที่ลูกค้าใช้นะคะเดี๋ยวมุกจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ และจุดนี้นะคะลูกค้าขาที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเราทำเป็นตัวเคาน์เตอร์ขึ้นมาให้นะคะแล้วก็แถมด้วยปลั๊กไฟลูกค้าสามารถวางไมโครเวฟนะคะหรือว่าหม้อข้าวเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะสามารถวางตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าก็ได้นะคะสาเหตุว่าทำไมต้องมาทำให้ตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าด้านหลังของเรามีพื้นที่จำกัดเนาะเราก็เลยแบ่งโซนมาให้ลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าขาเราเข้ามาดูห้องน้ำกันค่ะด้านล่างนะคะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะตรงนี้เลยนะคะของเราปูผนังนะคะให้ตั้งแต่ข้างล่างจนสุดเลยนะคะเพื่อความสะอาดในเรื่องของการทำความสะอาดค่อนข้างง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะคะอ่างล้างมือแล้วก็กระจก สามารถอาบน้ำได้นะคะลูกค้าเดี๋ยวมุกจะพาไปดูด้านบนค่ะ ไปกันเลย และจุดที่มุกยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นห้องโถงชั้น2นะคะเดี๋ยวมุกจะพามาดูห้องนอนด้านหลังกันค่ะมากันเลยค่ะห้องนอนตรงห้องนี้นะคะสามารถวางเตียงและที่นอนได้จนถึง6ฟุตเลยและแถมลูกค้ายังสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากนะคะไม่แคบเนาะเพราะว่าหลังนี้มันมีอยู่ที่2ห้องนอนนะคะแล้วก็ด้านหลังของเราหน้าต่างกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิวของเรานะคะด้านหลังเป็นที่ดินเปล่าเป็นคลองน้ำเขาเรียกคลองลำลองคลองลำรางประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาถัดมาค่ะเดี๋ยวมุกจะพามาดูห้องน้ำค่ะห้องน้ำชั้น2วันนี้อากาศดีมากนะคะอากาศฝนจะตก ค่ะและตรงจุดที่มุกยืนนะคะอยู่ตรงนี้คือเป็นห้องน้ำชั้น2ซึ่งตรงนี้ของเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่เหมือนกันแล้วก็ผนังค่ะลูกค้าจ๋าด้านล่างจนถึงด้านบนนะมุกปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะส่วนตรงนี้เราแบ่งโซนเป็นค่อนข้างชัดเจนเป็นลักษณะโซนที่ไว้ฝักบัวอาบน้ำเนาะและตรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใส่เครื่องอุปกรณ์ในเรื่องของการทำความสะอาดร่างกายนะคะสามารถวางได้เลยเนาะลูกค้าไม่ต้องไปเจาะไปแขวนทำให้บ้านตรงของเราตรงนี้ค่ะผนังมันเสียเนาะเพื่อความสวยงามเราวางตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูห้องนอนด้านหน้าค่ะ ห้องนอนด้านหน้ามีระเบียงด้วยนะคะ ห้องนอนด้านหน้านะคะของเราค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะใส่เตียงได้จนถึงมากสุด6ฟุตเลยนะคะก็กว้างกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามุกใส่ตรงนี้สายแอร์ลูกค้าสามารถติดตั้งแอร์ได้เลยนะคะผนังของบ้านนะคะของเราทาสีออกแนวเป็นสีโทนขาวเนาะส่วนพื้นกระเบื้องนะคะเป็นลายสวยๆแบบนี้เลย60 x 60ค่ะแล้วก็ด้านหน้าของเรามีระเบียงนะคะ ระเบียงตรงนี้ของเรากั้นแบบนี้ให้ด้วยคือตรงนี้ค่ะเราไม่ได้ว่าเพิ่งทำนะคะลูกค้าสังเกตของเพื่อนบ้านมีทุกหลังนะโครงการของเราทำให้เป็น Park at Fashion เนาะโครงการนี้แล้วก็มุกอยากจะฝากลูกค้าด้วยท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านเนาะมุกอยากให้ลูกค้าเปลี่ยนจากค่าเช่า มาเป็นบ้านของตัวเองเพราะอะไรคือตอนนี้เราเช่าอยู่ประมาณ5 6 7 8 5 6 7 8 9 ถึง 10,000 เชื่อไหมคะหลังเนี้ย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 เพราะว่าราคาถูกมากๆทำเลของเขาดีมากๆทำเลหลังแฟชั่นใกล้ทางด่วนใกล้มอเตอร์เวย์นะคะแล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีแฟชั่นไอแลนด์และที่สำคัญหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมมุกเชื่อว่าใครหลายๆคนที่กำลังมองหาบ้านหลังมุม2ห้องนอนจอดสบายถนนกว้างๆสังเกตดูเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านของเราเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า มุกเชื่อว่าหลายๆคนในการมองหาซื้อบ้าน อันดับแรกเลย ที่จอดรถ เพื่อนบ้าน ทำเล ราคา หลังมุมไม่มุมนี่เป็นจุดสุดท้ายที่ลูกค้าจะมอง นะคะส่วนหลังเนี้ยค่ะเป็นบ้านหลังมุมนะคะมุกมองว่าลูกค้าหลายๆคนคนไหนที่มีโอกาสที่จะกู้ซื้อได้หรือจะซื้อได้เงินสดมุกก็รับนะอยากให้ลูกค้ามาลองดูค่ะการกู้บ้านไม่ได้ยากเลยลูกค้าบางท่านอาจจะมองว่าเงินเดือนน้อยเนี่ยกู้ได้ไหมแล้วก็เงินเดือนแค่นี้เราจะกู้ได้หรือเปล่าจริงๆอ่ะลูกค้าไม่ว่าจะเงินเดือนน้อยเงินเดือนมากลูกค้ามีโอกาสกู้บ้านได้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าลูกค้ากล้าที่จะถามกล้าที่จะทักถาม เราก็จะบอกทุกอย่างให้กับลูกค้านะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่กล้าถามลูกค้าก็จะไม่รู้เลยว่าฉันสามารถกู้ซื้อบ้านได้ไหมอ่ะมุกยกตัวอย่างง่ายๆลูกค้ามุกล่าสุดนะคะอายุประมาณ27ปี กู้ซื้อบ้านได้ ยอดกู้ประมาณ2.5 ล้านซึ่ง2.5 ล้านนี้เขาผ่อนประมาณ 8,000 8,000 มุกถามลูกค้าว่าลูกค้าเช่าบ้านนะเดือนเท่าไหร่คะลูกค้าตอบว่า ผมเช่าบ้านเดือน 7,000 มุกบอกว่าเพิ่มอีก1,000นะ ให้ลูกค้ามากู้บ้าน1ลูกค้ากู้บ้านผ่อนบ้านมีเงินเหลือมีเงินกินมีเงินเก็บมีเงินเที่ยวมีเงินใช้มุกฝากเลยค่ะบ้านหลังนี้ Park at Fashion ทำเลดี มากๆแล้วใครอยากได้บ้านหลังนี้ มาเลยค่ะ